สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่นิ่มจะพามาชมสวนยามเช้าเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบบรรยากาศยามเช้าแบบนี้นะทำสวนเอาไว้เดินเล่นนะสวนของแม่นิ่มเนี่ยจะบอกว่าชมพู่กำลังน่ากินเลยเดินทุกเช้าก็จะเก็บกินวันละนิดวันละหน่อยค่ะ บรรยากาศยามเช้าเนี่ยก็เย็นเย็นสบายนะคะที่สวนของแม่นิ่มจะบอกว่าที่สวนนะคะก็จะปลูกชอบปลูกดอกไม้ดอกดาวกระจายดอกบานชื่นอย่างเงี้ยละค่ะนะคะแล้วก็ส่วนวันนี้ที่อยากจะมาอัปเดตจริงๆก็คืออะโวคาโดที่แม่นิ่มปลูกไว้นะคะนี่ค่ะอะโวคาโดนะคะเริ่มโตแล้วค่ะหวังว่าเขาก็จะมีผลมาให้ชิมกันเนาะต้นมะนาวต้นนี้แม่นิ่มคิดว่าจะต้องตัดทิ้งแล้วค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะบังอะโวคาโดของเรานะคะเราก็นะคะต้องตัดทิ้งเป็นโซนๆไปนะคะ ส่วนด้านนี้ก็เป็นอะโวคาโดเหมือนกันค่ะทุกคนจริงๆแล้วอ่ะแม่นิ่มปลูกไว้เยอะเลยนะแต่ว่ามันก็เป็นประมาณ สี่ห้า ต้นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเขาดีขึ้นหรือว่าเขาโอเคอะไรเงี้ยก็จะปลูกเพิ่มค่ะ นี่นี่นี่อยากให้เพื่อนๆดูจังเลยอันนี้เพื่อนๆรู้จักไหมอันนี้ก็คือโทงเทงเนาะแม่นิ่มชอบกินมากเลยเนี่ยค่ะเนี่ยเขามีลูกอ่อนๆอย่างเงี้ยค่ะมันอร่อยมากเลยนะทุกคนโทงเทงเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่แบบเก่าแก่ของโบราณโบราณเราเลยนะก็เลยไม่ทิ้งค่ะ นะคะนี่ค่ะอันนี้ก็คืออะโวคาโดอีกต้นหนึ่งนะคะก็คืองามสะพรั่งเหมือนเดิมคือแต่ว่าสายพันธุ์เนี่ยไม่รู้เนาะเพราะแม่นิ่มสั่งเขามาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรเนาะต้องรอลูกเขาก่อนว่าถ้าเกิดว่าเขามีลูกออกมาแล้วเขาจะดูซิว่าเขาจะชื่ออะไรเนาะแต่ว่างามมากๆเลยนะคะตอนแรกคิดว่าไม่เป็นนะคะถ้าเป็นน่ะ ตาคีตากฟ้าของเราจะมีสวนอะโวคาโดแน่นอนเนาะก็กำลังจะดูค่ะว่าเขาเป็นดีขนาดไหนนะคะต้นหนึ่งนะคะต้นเล็กๆอ่ะถูกมากแต่ว่าถ้าเกิดต้นโตแล้วที่เราซื้อมานะคะก็จะ สองพันกว่าบาทเลยทีเดียวอันนี้ก็คือต้นฟริกนะคะหรือมะเดื่อฝรั่งของแม่นิ่มนะคะเนี่ยค่ะเขาออกลูกดกมากเลยทุกกิ่งเลยค่ะรสชาติเขาหวานอร่อยเนาะนี่มีลูกสุกด้วยทุกคน นี่ค่ะ ลูกสุกเขาเนาะเก็บไปกินเลยดีกว่านี่ นี่นะคะอ่าต้นนี้นะคะที่ซื้อฝรั่งแล้วน้องคนที่ขายพันธุ์ฝรั่งเนี่ยเขาแถมมาให้ค่ะ นะคะส่วนอีกต้นหนึ่งหลายๆคนที่เคยถามว่าเอ้าต้นใหญ่ๆเนี่ยมันคือต้นอะไรนี่อันนี้นะคะแม่นิ่มจะบอกว่าเขาคือต้นโปร่งฟ้าค่ะทุกคนต้นโปร่งฟ้าเป็นต้นไม้โบราณค่ะนะคะเราได้มาจากงาน นครปฐมเนาะเราก็ลองเอามาปลูกดูค่ะก็ไม่รู้ว่าเขามีประโยชน์อะไรบ้างเนาะต้องศึกษาอีกทีนึงเป็นต้นไม้โบราณนะคะอาจจะให้ร่มเงาค่ะเดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวจะลองลอง ดูว่าเขาเขาเอามาทำอะไรได้บ้างเนาะ ค่ะส่วนด้านนี้นะคะก็บานชื่นกำลังขึ้นนะคะทุกคน เพราะว่าแม่นิ่มชอบบานชื่นมากๆเลยก็พยายามปลูกนะคะก็กำลังจะเคลียร์หญ้าออกให้หมดนี่ตอนนี้สวยงามมากสวนของแม่นิ่มเริ่มสวยแล้วนะใครอยากมาเที่ยวก็รีบมาเที่ยวนะแม่นิ่มก็จะอยู่เมืองไทยถึงวันที่แปดพฤษภานะคะอยากให้ทุกคนมาเจอเจอกันค่ะแล้วเจอกันนะสวัสดีค่ะ